ระวังมันเด้งอีกนะรอบที่รอบเมื่อเช้ามันก็เด้งนะ
พี่พี่ ครับ
หึ
โยนโยนยาตัวพี่นนท์ให้แพ็คนึง
ยายาไอ้เก้าเก้าเก้าเหรอ
อ่าใช่ใช่เขามีเยอะปะ
ระดับสูงมีอยู่สามพันเก้า
อ่าโยนมาแพ็คนึง
อ่ะโยนละ
เหรอ
อ๋ออันนี้ตัวนนท์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วนนท์ไปไหนวะน่ะ
ระวังนะเล่นตัวเนี้ยเมื่อวานเขาไปตีกับเด็กมา
เอ้ยจริงเหรอ โอ้หมัดนี่แม่งบัฟเยอะจริงเนาะ
เอา วันนี้ทำคลิปปะเนี่ย
อ่ะฮะวันนี้เหรออ้าวมันรวมกันอยู่ไอเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ้าวโยนกองใส่กูกูหนีแล้วไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยเอ้ย สู้อ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ก๊อฟเบาๆดิพี่ก๊อฟเบาๆดิ
เฮ้ยช่วยหน่อย
เบาๆดิ
อ๋ออ๋อ แป๊บนึงนะบอมเบอร์แมนเจ้ากล้ามากแป๊บนึง
นี่มันอลิกอะตัวไฮบริดเยอะนะ
ตัวไหน
เดี๋ยวผมเด้งก่อนนะโดดยัด
ไฮบริดไฮบริดอะ
หมายหมายถึงว่าตัวที่พี่เล่นอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริง <laughs> ว่าแล้วมันวิ่งใส่
เกมมา
มันทำเด้งปะวะ
พี่พี่ปั๊บบอกก่อนนะเดี๋ยวรับพี่เกมเลย
หมายถึงว่าให้พี่ออกนะ
ไม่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 พี่ก๊อฟอยู่ในตีแหละ
อ๋อโอเค
ดาเมจ
โอ้บัฟ บัฟเยอะจริงไหม
ไหนไหนบอกไม่กดคนวิ่งไปกดใหญ่เลยครับ ถามทำไมเนี่ยฮะ
มัน มันแรงอ่ะ เลยขอเล่นหน่อย มันรวมกันอยู่ที่เดิมอ่ะอย่าไปช่วยเกียร์ก่อนเลย
ตีดิ
เออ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 ปัง แตกแน่เลยเนี่ย
สะบัดไว้
ปัง เอ้ย เอส จี ด้วยกันโทษ พี ซี เค เกือบแล้ว
สามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้สามสิบหนึ่งแล้วเนาะ
เลือดสองพันสามนี่โดนคอมตายไหมเนี่ย
ตายไม่ไม่ตาย
โอเคโอเค อ่ะมารวมกันที่เดิมลือปะไม่ต้องลือเนาะ
สามตัวก็เอาอยู่แล้ว ให้ก๊อฟนับให้ดิครับ
อ่ะ โอเค ปังอ้อ ปัง ปัง เหี้ยแม่งมันว่ะไอ้ท่าน
บิ๊กบอมกูโดนแล้วบิ๊กบอมกูโดนแล้วเกียร์โดนแล้ว
เล่นสไตล์ติ่มๆแล้วกันหมัดเล่นไม่ค่อยโหด โอ๊ยกลัวโดน พี ซี เค อ่ะ ช่วยแล้วกันปังแตก
อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ
ปังแตกไอ้เหี้ยแม่งมันว่ะ ตัวไอ้นนท์แม่งโหดชิบหาย
บิ๊กบอมเอาคืนเว้ยบิ๊กบอมเอาคืน เกียร์เตะไม่หยุดเลยครับเกียร์
มัน
เอาใครดี
ไปเด้งกันนะมันจะไปเด้งกันนะ
ไปเอง <laughs> นี่ skill สองแม่ง
มันดวลกันมา มันดวลกันมา
skill สองแม่งเอาเรื่องนะเนี่ย
สามสามแล้วนะ
ยี่หกหน้ายี่หก
มันมันมี เอ็ม พี ไว้
พวกไฮบริดใช่ป่ะพี่ ได้เต็มอยู่
ขอเตะทีนึงไม่ได้เดี๋ยวดึบน้อย
ฮัลโหลฮัลโหลข้างบนหลังรถบัสหลังรถบัส
มาพี่
มาละ
หลังรถบัสหลังหลังหลังรถบัส
ขอเอาไฮบริดก่อนเลยแล้วกัน ปัง ปัง แตกหมด <laughs> เหลือใครอีก
พี่ติรับตี้หน่อยพี่ติ
จะหนีไปไหน
พี่ติรับตี้เลยพี่ติ
เนี่ยพี่หมิวอ่ะ
พอจบแล้วเหรอพี่เกม
จะหนีเอ้ยโอ้โหเฮียกูเกือบแตก แป๊บนึงนะ บอมเบอร์กับไฮบริดหัวแดงสอง
ครับรับพาสตอรี่เลยครับ
User left your channel.
ทำทำตี้กันหน่อยใครไม่ตี้ทำทำตี้เลยทำตี้เลย
รับนัดอ่ะรับนัดอ่ะพี่ติ
มามา
เซรีอ่ะเซรีอ่ะ
โอ้โอ้ยโดนโถม
มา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 ซ้ายเข้า
สามหกก็ได้
วีวอตเกิดนะ
ทำบัฟทำบัฟสะบัดด้วยครับ
ปังต้องบัฟอะไรนะ
พี่ก๊อฟตีว่างมั้ย
เอ่อตี้อยู่กับเกียร์
สองหกเกิดกลับมาใครเล่นสองสองทีดีอ่ะ
โอเคโอเคผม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 กำลังกลับ
รับหน่อยรับหน่อย
กลับแล้วกลับแล้ว
ตีเต็มป่ะ ไม่เป็นไรเลยช่วยก่อน
คนมานะ กี่คนละสกิลตาย
เออยังไม่ทันได้เตะเลย
ร้อยสี่เจ็ดเป็นสิบเลยเมื่อกี้
สวยเลยครับ
โอ้โอ้โอ้โหมันยิง skill โอ้กดมานาไม่ทัน
แชมป์แฟนทีแชมป์
ซ้ายเข้า
แป๊บนึงขอลาแป๊บนึงแป๊บนึงอีกหาที่
แตกแตกแตก โอ้ยโดนลุมว่ะสามตัว ตัด skill อยู่ มีตีกู บอมเบอร์แมนไหน มันวิ่งไม่ทันมัน อืมแตก โอเคกลับงั้นออกตัวแล้วนะกลับแล้วละ เกียร์
ขอบคุณมากครับพี่ ล้มโดนล้ม ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่